ผมเล่นได้เลนกลางนะ
เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาสองเว็บมึงเดินช้าจังวะมึงได้รองเท้าอย่างเนี้ย มึงไม่เอารองเท้าก่อนไอ้แม่
ออกอะไรก่อนวะเนี่ย
มึงออกจากเกมไปเลยตอนเนี้ยเว็บน้อง
อะไรของเขาวะนะ
มึง มึงออกรองเท้ายังไม่เต็มชิ้นเลย
หายแล้ว หยาบแล้วเว้ย เอาขาป้อมหน่อยขาป้อมให้ดูหน่อยขาป้อมหน่อย
ว้าย รัวจับเว็บ ป๊อปยิงกูด้วย
ป้อม
ป๊อป เป็นอะไร
ขาป้อม
นะนะ
เที่ยวมาก
เมื่อกี้ไอ้ว่าอย่างนะ
มาก
นี่คืออาณาเขตของฉัน อย่าเอาส้นตีนมาแตะนะไอ้ปอบ
พุ่มนู้นนะ
มันมาจับจับเราแน่เลยว่า
อย่าเข้ามานะอีหอยหมา อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เว็บมึงใส่ไม่ยั้งเลยเว็บ
ไม่ไป
วิ เธอเราไม่เกี่ยว
Surprise, motherfucker.
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
ไม่นะ
มันผ่านเลนกลางพี่เดี๋ยว
ผมเล่นได้เลนกลางนะ
เว็บเอาตัวอะไรเลนกลางเว็บ
เอาอีกซี่
เออคิซี่เออเว็บคิซี่
หลุด
ออกทอยไหมพี่ให้ออกทอยไหม
จะออกทำไม
เออ
พี่อย่าลืมตัดเลือดนะมีอารมณ์นะ
ตัดเลือด
เออมึงรู้จักเปล่าตัดเลือดเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอสมุนมีปีกอะสมุนมีปีกอะ
วันเนี้ย
ได้
ได้ข้อมูลใหม่พี่
เหมือนเหมือนเหมือนกูกูเล่นไปด้วยกูสอนคนเล่นไปด้วยอะ
เคยทำให้สบายใจ
ไม่ค่อยได้เล่นเลยเมด
ไม่ค่อยได้เล่นเลยกูเห็นมึงเล่นแต่แวนกับฟินิกแหละเว็บ
ได้เลย
แต่เล่นฟินิกซ์จะไม่เขียว
แวนแวนก็ไม่เกี่ยวนะฟินิกก็ไม่เกี่ยว ตึงทุกตัวแหละตัวตึงเขาอะ ตึงจริงๆ
แต่ว่า <coughs>
แค่เลนดิเราอ่ะ
เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาสองเว็บ มึงมึงคลิปคลิปมึงไปตายที่ไหนมา ซิวจบบนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว็บกูตายปะเนี่ย
มันจะตีผมดูมัน เจอที่ตีเข้าไปเดี๋ยว ขัด ขออนุญาตพันยาเส้นนะครับ
มึงปัดอีก แล้วบอก แล้วบอกเปสาวเนี่ยพันยาเส้น มึงมึงทำอะไรมึงมาเว็บกลับกลางแล้วเร็วเร็วไปเอาคลิปดีกว่า เดี๋ยวมึงเดินช้าจังวะมึงได้รองเท้าอย่างเนี้ย มึงไม่เอารองเท้าก่อน ไอ้แม่
รองเท้านี่ตกก่อน
มึงไม่เอา มึงไม่เอารองเท้าก่อนละมึงเอารองเท้าเต็มชิ้นก่อน
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เขาตกก่อนนะ กิ๊กซี่อ่ะ
รองเท้าจอกก็
จอกอเวทอะ
โอเคครับ ได้ข้อมูลใหม่แล้วเมดต้องออกรองเท้าจอเกาะเวท ปกติผมจะออกวิ่งเร็วนะเนี่ย
มึงวิ่งเร็วแล้ว
ยา
วิ่งเร็วนี่มึงวิ่งวิ่งไปตายใช่ปะไม่ได้วิ่งไปฆ่าใช่ปะ
เคลียร์คลิป
เว็บมึงไปเติมเขาดิบนอะเว็บน้อง เว็บเติมบนซิวจะตายเว็บเร็วๆมันเข้าบูพี่อยู่อย่าให้มันเราไป
เอ๊ะ เอา
มึงตายได้แต่บูพี่ห้ามห้ามตายโอเคปะ
ยังอยู่ยังอยู่พี่ให้ตีได้ไหม
เออโอเคโอเค
ไม่ตีมันตีผมอ่ะ
ไฮเตะมันออฟนู่นหว่า อย่างนี้ไฮไอ้ดิกเตอร์ก็โดนกดเลย
ออกอะไรก่อนวันนี้
มึงออกจากเกมไปเลยตอนนี้เว็บน้อง
ออกอันนี้แหละ
เอางี้เอางี้กูให้กูให้มึงไปยืนในบ่อมึงเอาวะ เว็บ เว็บกูให้มึงยืนไปยืนในบ่อมึงเอาวะ
ไม่ต้องออกมาเลยใช่ไหม
เออ กูจริง พูดจริงแล้ว ลองดูสเกมเอาปะ
ผมจะโดนแบนเลยสิ
ของอะไรของเขาวะนะ
เว็บมึงออกของอะไรสาววิจารณ์แล้วเนี่ย มึงออกรองเท้ายังไม่เต็มชิ้น มึงออกรองเท้าให้เต็มชิ้นตอนนี้
ชิบหายแล้ว หยาบแล้วเว้ย อาลี
โอ้
รองเท้าอะไรนะ
รองเท้าจอคอเวท
จอกอ จอกอรองเท้าอ่ะ
สีสีฟ้าฟ้าน่ะสีฟ้าฟ้าน่ะเอ้ยสี
ดาบ
สีฟ้าอะ
ไม่
เฮ้ย
อัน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 นี้อันนี้อันอันอยู่ที่อะไรวะเดี๋ยวไปนึงกูนับแป๊บนึงหนึ่งสอง
ไม่
เท้าสิ
สามสี่อันที่สี่
ซื้อแล้วพี่ ซื้อมาใหม่ๆเลยใหม่
เออ ไม่ไม่
เอาเซตอะไรมาวะ กูจะตาย
พี่กำลังไปเราไปมันจับยังเธอ
จับ
เลกเตอร์ไม่ตีป้อมนะ
จับเรามันจับเราเราเอามาตัดละ ตายมันตาย
อารามอารามอารามมีมีซิ
เมียนตี
ซิวซิวกำลังมาซิวมา
ลอยู่ไหน
เมียนตีนะแต่ไหวหรือ
เปิดซิวเปิดซิวเลยเปิดซิวเลย
พี่ก็มาหามันสิ
แค่นั้น
สวย
เป็นยังไงล่ะ
ทำไมไม่ได้วะแบบกูสาปล่อยให้มึงนะเมื่อกี้
นั่นน่ะสิพี่ผมอุตส่าห์ยกล้อ
กูยอม
ยกล้อ
ร่างกูแตกมั้งเนี่ย
แต่มีล้าง
มึง
เว็บมึงดูพี่เป็นตัวอย่างเลยเว็บ
นะไม่มี
เห็นแล้วเอาขาป้อมหน่อยขาป้อมให้ดูหน่อยขาป้อมหน่อย
ว้าย กูโดนจับเว็บ ป้อมยิงกูด้วย
ป้อม
ป้อม เป็นอะไร
ขาป้อม
นะนะ
เดียวมาก
เมื่อกี้ไอ้ว่าอย่างนะ
นาคอสซิกแซก
มาก
กูรอดเลยเว็บ ไอ้เหี้ยจุกสุดตีนอะเมื่อกี้
กลับมาได้ยังไง
ไม่มีอาญากดกอให้กูตายไปแล้ว อุ้ย
อยู่บนหัวดีวะ
ปอมแตกทุกปอมแตกทุกเลนเลยวะแต่ว่ากลางได้วะเฮ้ยเว็บ มึงยืนเลนแข็งสุดแล้วเว็บ หรือว่าเขาไปตีวะ เว็บเว็บมึงระวังมึงตายนะมึงไม่ทำอะไรเรื่องง่ายๆอยู่ล่างอะ
อารัมจับนะ เป็นแฟนกันน่ะซับทีมมันกับแครี่นะ
อ๋อมึงเป็นแฟนกันใช่ปะ
มันมา
แล้วเราอ่ะเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันอ่ะ
เออ
ใจเล่นก่อนตั้งใจเล่นก่อน ออกอะไรนะออกดูดเลือดเหรอ
เดี๋ยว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 เอากินเว็บไฟเอาเว็บไฟ
อ่าคือไม่ออกตอนนั้นออกมุมสติ๊กนี่
เว็บบูมสติ๊กเว็บเนาะ
สติ๊กชิ้นที่สอง
มุมสติ๊กอะไรนะ
บูม
แล้วป้อมล่างล่ะ
กดกดไปตรงเวทแล้วมันอยู่อันแรกเลยมุมสติ๊กอะ
อ๋อเดี๋ยวชิ้นชิ้นต่อไปได้ไหมชิ้นต่อไปได้ไหม
เธอเธอเธอมามาขี่เราได้ปะลองขี่เราแฟน
อีกาลีนี่มันก็เปิดอันมาเนาะ เจ็บ
เฮ้ยเว็บกูโดนโถมแล้ว มันจับแล้วใช่ปะเว็บมันจับแล้วใช่ปะ
มีใคร เรา
จับไปพี่มันจับไปแล้ว
เธอมีอันตีปะมีอันตีปะ
มันไปหาแวนแน่มันลงไปหาแวนแน่ดี
ไม่หรอกมันจะอยู่กลางเนี่ยมันจะเอากลาง
มันจะเอากัน
มีอันตีใช่ปะ
รีแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไม่เราถามเธอ
เฮ้ยเอา เอาล่อหนืดแป๊บ
ได้หรือเปล่าครับ
หนืด
ได้หรือเปล่าครับซิวมาได้หรือเปล่าครับ
มาพอดีสวย
ชิวชิว
ได้อยู่ ได้ได้เชื่อดิ สวย
มีดาร์กไหมพี่
ดาร์กมาเว็บมาเลยมาเลยเนาะ พี่พี่ให้มึง solo dark มึงไหวป่ะเว็บ
เกม
ไม่ไหวไม่ไหว
dark มันจะรีเอ้ยปล่อยปล่อยรีเว็บเว็บปล่อยรีปล่อยรีปล่อยรีไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ทันหรอก
ตายแล้วพี่ทันอยู่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะเอาตัวแปดนาที เดี๋ยวมันจะติดอันนี้บัฟนะมันจะตีไม่เข้า
มันอิสระชอบจังเลย
เออเว็บเอาเว็บเอางี้เอากูให้มึงพูดตามเสียงคิสซี่นะโอเคปะ มึงไม่ต้องทำอะไรเลยเกมเนี้ยกูให้มึงพูดตามเสียงคิสซี่คิสซี่มันพูดอะไรมึงพูดตามมันเลยโอเคปะ
ได้อยู่
จัดเป็นยังไงว่า
กลัวพี่จะรำคาญเลย
ไม่รำคาญเอากูเอากูต้องการเสียง cover จากมึง
ฟังเดี๋ยวโดนเหยียบดอกไม้นะ
เออนี่แหละนี่แหละมึงอย่างนี้ทั้งเกมเลยเว็บ มึงอย่างนี้ทั้งเกมเลยเฮ้ยมันมามันมาเว็บมันมา
นี่คืออาณาเขตของฉัน อย่าเอาส้นตีนมาแตะนะไอ้ปอบ
ภูมินู้นนะ
มันมาจับจับเราเนี่ยเลยว่า
อย่าเข้ามานะอีหอยหมา อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เว็บมึงใส่ไม่ยั้งเลยเว็บ มาจับกูมึงใส่มึงไปรับมึงไปรับไปรับเขาเว็บมึงไปรับเขา เออ
มานี่
มานี่
เป็นไงผมผมยกล้อฮายาเตะอะ กลางอากาศอะ
ที่เอ็กอะไร ต้องเวน
เออ
ขนาดผมเล่นเมดไม่เป็นนะเนี่ย
ด้วย
เออไม่เป็นจริงๆเลยเว็บมึงใส่กูไม่ยั้งเลยอ่ะมันจับกูเมื่อกี้ มึงไม่ยั้งมือเลยอ่ะมึงอย่าเข้ามานะแต่มึงใส่เต็มเต็มเลยอ่ะ โอเคเว็บเว็บเว็บ เหมือนเดิมนะน้องเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
มาไงพี่ฮะฮะ
สติ๊กได้ยังบูมสติ๊กอ่ะ
บูสติ๊กเอามึงได้ยังเว็บบูสติ๊กไม่ยังไม่ได้
อีกสี่ร้อยอีกสี่ร้อยสี่ร้อย
เอ้ยสี่ร้อยอีกสี่ร้อยโอเคโอเคโอเคแล้วมึงไปออกอันนั้นให้มัน
อะไรอะไรสติ๊กสติ๊กนะ
หนังกระติกเว็บ
เอาซิวพี่เอาซิว
ขอโทษ
หนังกระติก
อันจะตายพี่
หนังกระติกมึงรู้จักหรือเปล่าหนังกระติก
หนังสติ๊กรู้จักพี่
ของออกบูมสติ๊กแล้วก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วงสติ๊กแล้วก็ไอ้เก้ายอดใช่ไหม
เก้า เก้าเยอะมงกุฎเราเว็บใช่ป่ะ
มีไม่ได้ละออกสโลมาละ
เว็บมาก่อนเลยเว็บน้อง
เจอกันตีเร็วทุกคน โอ้ย
มันมาอีกแล้วอารัม
อะไรครับ
โอเคเนาะเรียบร้อยเว็บ เว็บมึงอย่าลืมนะ คีซีพูดอะไรมึงพูดตามนั้นเลย
โอเค
เออ
จะเดินเหยียบออกมา โอ้โห
กูโดนใส่โดนเก้านัดโดนเก้าสิบนัดจะตายแล้ว
พออมตะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไปให้อารัมจับให้
เฮ้ยมันมีคลิปเข้าเหรอ
เดี๋ยวลงไป
เธอมียังเธอมีอันตมาตายยังวิไฮเตะมันเกินไปแล้ว
ไม่มีอม
โอ้ ฟิกเกอร์มา
ตะ
เปิดอันตีเลยผมเลย
เนิร์ดมีเนิร์ดมีเนิร์ดอยู่เนิร์ดเนิร์ดติดอยู่
โอ้โห
ไม่ทัน
อารัมอยู่เลย
พี่เอากาลีให้ดูหน่อยกาลีให้ดูหน่อย
อารัมมันรีอยู่เนี่ย
อี
จับยังวะ
กาลีพี่ได้แต่พี่ไม่ไหวกับอารัมนะ
เนิร์ด
เอาเลยมันอยู่ตัวเดียว ตามตามไปอยู่ ถึงป้อมแล้วมันจะถึงป้อมแล้ว
เวฟมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้าตายแล้ว มึงเคลียร์บนด้วยนะ
พี่ให้ผมอยู่ในบ่อไม่ใช่บ่อ
เออเอากูให้มึงอยู่ในบ่อมึงเอาหรือเปล่ากูให้มึงยืนอยู่ในบ่อแล้วมึงก็พูดตามเสียงคิซี่อ่ะโอเคปะ
แกมึง ไม่รับ
ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
ไม่โดนมึงยืนวนๆอยู่นั่นแหละไม่โดนหรอก
เอาดักไหม เอาดักไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียไอ้เฮีย
แต่มันไม่อยู่ ไอเนี่ยเล่นได้อยู่
งัดได้ปะ
ทำเลือดโลอ่ะ
เฮ้ย
วินาเตียมันใส่เม็ดเหลืองนะระวังสโลว์โอ้โหนะ
เกือบตายเมื่อกี้โดนทอนสตัน เวฟมอดาร์กเนาะ มึงได้ยังเนี่ยเสียงคิสซี่เนี่ยกูยังไม่เห็นมึงพูดเลย
ฟัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เออ
เฮ้ยเตอร์เอ็กเซอร์โดนปะน่ะ มันต่อเลยเอาอีกาลีต่อเลยไหน
นู่นนู่น
อันติเปอร์เลย
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะเวฟ
เอาสิเอาเอา โทษ
เรียกดาร์คสเลเยอร์ออกมาแล้ว
อย่าเข้ามานะเวฟพูดมาดิอย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามานะ
<laughs> แล้วมันจะมีอะไรวะเอออากาศข้างบนเป็นไงบ้างเว็บ
อากาศ
มันตะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เออ
มันตะเมียมันตะ
โอ้ลำแสงเลเซอร์
จับมาจับเรามาจับเราเรามีอมตะเรามีอมตะ
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว
เราปีนหัวต่อเราปีนหัวต่อ
เอ้า
เฮ้ยแค่
ศพ
ไปเถอะ
หนึ่งศพครับหนึ่งศพ
เฮ้ยเว็บไม่ตายหรอน้อง ทำไมมึงยังอยู่วะ
ใช่ห้าวิ สี่ห้าวิล้างอีกเจ็ดสิบวิ
อะไรว่าใครไม่ควรมีชีวิตอยู่อะไรสักอย่าง
นี่อ๋อ อันนี้เอากับโตแทง
เอามัน
นั่นแหละเว็บ
มันจับผมอ่ะพี่
จัดให้น้อง
มันเป็นลูกเจี๊ยบไฮยาเตะ ได้เรามีมือ
กระตุกว่ะ
โอ้ตายอาราม โดนเสือกระโดดใส่
โทรศัพท์กระตุกว่ะ เน็ตกูไม่ดีหรือว่าอะไรวะ ไม่เข้าใจเลย
ออกตอบโต้แทงแล้วคิกซี่
อันไหนอันไหน
บอกไงดีว่า อันนี้มันเป็นคาถา
อันนี้มึงออกอะไรนั่น
ทาก็มีแล้วไงเวทแวมไพร์
ใช่มันเป็นคาถาตอบโต้แทง
นับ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 
โอ้ยอยากพูดอยู่อะไรวะเนาะ
นับ นับ เอ้ยเพจนับเพจนับให้เว็บหน่อย ขี่หัวเราไป ไม่ <laughs> เป็นไรเราขี่หัวเราอยู่
ที่เจ็ดแถวที่สอง อันที่เจ็ดแถวที่สองอะ
โอเคป่ะเว็บ
ของเวท เป็นของเวท
โอเคป่ะ
โบนัสพลังโจมตีสกิล น่าจะใช่
ซิวป่ะเธอ
โต้แทง แถวที่สองอันที่เจ็ดแถวที่สองแถว
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แถวที่สองไม่ใช่แถวที่สาม
แล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันตีได้ แต่ไม่มีอมตะอ่ะอ่ะ มัน จับได้
โหเปิดอันตีมาอีกแล้ว
มาดิมาดิลิกเตอร์กูรองัดอยู่ <laughs> มามามาไปแล้วลิกเตอร์กูเปิดไปแล้วอู้เรียบร้อยพี่เล่นเล่นเล่น
โอ้โหไอ้ติเกือบตาย
ไม่ไป
เฮ้ย เธอเราไม่เคียว
Surprise, motherfucker.
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
ไม่นะ เจ็บโอ้เจ็บคิว
แม่
ยิบยิงได้
แม่ถอยก่อนเลย
โอ้โดนคลิปยิงตายเฮ้ยเธอ ไม่โอ้ my god ตายหมดเลยเดสมอลเล่หมดเลยแต่ลำอยู่ด้วยใช่ปะลำอยู่ด้วยนี่หว่า
อังกิซี่เกิด
เว็บเว็บไปเว็บ
เคลียร์คลิปอย่างเดียว คลิปเคลียร์คลิป
เว็บคลิปพอเว็บคลิปน้องเว็บ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยคลิปตัวเดียว
โอ้โห นึกว่าจะได้คนด้วยเมื่อกี้ ได้สวย ถ้าดาเข้าคือจบเลย
เนี่ยเลือกกู เคลียร์แล้วว่ะ ได้กว่า เตะแม่งตีป้อมอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
ขี่ให้ได้กู
เฮ้ยกันอยู่กันอยู่เฮ้ย
ขี่ไว้ นาคอส
สร้างที่มันแอบตรงพุ่ม
ของอ่ะ นี่นะ ตายเมื่อกี้แม่งตอน
เหลือตัวไหนวะเหลือลำจบไม่ได้หรอก
ไม่ได้ว่ะ
เราจะปกป้องเอนทดอร์จากภัยคุกคามทั้งหมด
อะไรคือเอนทาดอร์พี่
ว่าเราจะได้ล่างไหมถ้าเราไปข่วนทีนึง
ได้ได้ได้ แต่ว่าเดี๋ยว
อารามมาว่ะ
เดี๋ยวเคลียร์บนขึ้นก่อนนะ
ออกดีว่าพวกตายเกิดดีกว่ามั้ง
ผมได้ตอบโต้แท้งมาแล้ว
อันสุดท้ายออกแข็ง ออกแข็งออกแข็งอันสุดท้ายอ่ะ
แข็งไหนวะ
ออกแล้วมึงจะกดเป็นไหมถ้ามึงออกมาแล้ว
ว่ะ ว่ะ
เฮ้ยแม่
เขาจะจับผมอีกแล้ว
นี่แต่ก็
โอ้ยแม่
จับผมอีกแล้ว อะไรวันนี้มันวิ่งมาจับ
กูบอกให้มึงยืนในบ่อกูบอกมึงว่าไงฮะ
ผมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกิดอีกรอบนึงผมจะไม่ตายเลย
พี่ป้อมล่างแตกแล้วล่ะ
จะเอาจริงแล้ว
ตายนะ
แต่ว่าเรามันจับแล้วนะเรามันจับมาเล่นเล่นเล่น เฮ้ย
เยอะนะเยอะนะ เยอะ
โอแข็งว่ะสลิง
มาดูซิว
ตายนะ
มาดูซิวมาดูซิวดูนาคอส ดูนาคอสฮายาเตะ
เป็นเฮีย
มาดูฮายาเตะดูฮายาเตะดีฮายาเตะฮายาเตะ
สวย พิกเตอร์มันตาย เบฟมึง
มีอันติ
ตัว มาดูกาลีกาลี
ดี อันติขู่ไอ้เหี้ย ยอมยอมยอม
มาดูกาลี
อุ้ย
กาลี
อุ้ย
กาลีมาแล้ว กาลี มาแล้ว
เชี่ยถอนโคตรแรงมันฟิกมันฟิกด้วยป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ฟีฟีกันติ
เนี่ย
อีคอมัน ติด อีตัวเดียวป่ะกลาง
เอ้ามีดักดักอยู่เหรอ โหไม่บอกเลยอะเฮ้ยมันไหวปะนะ
เคลียร์ล่างเอาน้ำดีกว่าวะ
เอาป้อมบนมันพี่ป้อมบนมัน
ถอนมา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 เวฟเวฟมาเร็วเวฟเวฟด่วนด่วน
โหวิ่งเร็วลอยมาเร็วสุดขีดแล้ว
จับ
มันจับผมอีกแล้วเกือบพลาดโดนมันจับ
เฮ้ยเฮียมฟิวมาเลยวะ
กิซี่ยกหน่อย
ยกล้อมันไหมพี่มันเห็นไหม
มันจับแล้วนะมันจับแล้วนะเล่นได้เล่นได้กาลีก็เจ็บ
มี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 อันติสามวิสามวิ ได้เล่นได้มีอันติมีอันติ
มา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 
ตายเลย
ตายไปแล้ว เธอลงเลยเธอลงเลย
ลงไปขึ้นแวนก่อนวะ ไอเกิดปะ
สวย จบแล้ว
เห็นเราอยากเห็นแว่นเลยว่ะ
ปะ
เห็นแล้วอยากเล่นเนี้ยแล้วดิ
ปะ นี่จะยืนได้น่ารักมาก
เกมหน้าผมเล่น carry ด้วยพี่
เฮ้ยยอมแพ้เหรอ
ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว
<laughs> มึงจะเล่นแครี่ใช่ป่ะเว็บ
ครับ
เออจัดให้จัดให้ได้ได้ได้
ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ยยังชนะเลยจริงๆผมควรอยู่ในป้อมนะ
กูบอกแล้วให้มึงอยู่ในป้อม กูบอกแล้ว
ออกมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเด้อ
โอเคเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ